ผู้ชมครับวันนี้นะครับเล็กกับพี่ปันก็ยังอยู่ที่ภาคเหนืออยู่นะครับ อยู่ที่อำเภอแม่วางใช่ไหมครับ
ไม่อาย
โอ้อำเภอแม่อายครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าของสวนมะเขือนะครับ ซึ่งเป็นมะเขือที่ ตอนนี้คือแบบถือว่าพร้อมจะปลูกนะครับเอ่อพร้อมจะจำหน่ายนะครับใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้มารู้จักกับทางเจ้าของพื้นที่เจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่าพี่สุรินทร์แนะนำหน่อยครับว่านี่มะเขือนี้เป็นยังไงครับ เราได้ปลูก ทำไมเราถึงได้มาปลูกมะเขือ
ก็เป็นมะเขือเขียวยาวทั่วไปนะครับ ตามท้องตลาด
ครับ
แล้วก็ยังไม่แค่นั้น ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือเจ้าพระยา
อ๋อครับ
ก็ปลูกตามปกติครับสายพันธุ์ที่ตลาดทั่วไปครับ
อืมแต่ดูดีดูดูแลดีมากเลย
ปลูกแบบ ครับ ปลูกแบบครึ่งอินทรีย์นะครับ ก็ใช้สารเคมีน้อยครับ
อ๋อครับผม ก็ อ่าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าพลาด ที่จะสอบถามรายละเอียด หรือสนใจอยากจะซื้อเพราะที่นี่จะให้ราคาในลักษณะเหมือนมาซื้อที่สวนเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวจะให้ทางพี่สุรินทร์นะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อกับทางท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม
ครับ
สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ครับ เบอร์ของผมสุรินทร์นะครับ
โอเคครับก็จะมีเบอร์ขึ้นนะครับด้านล่างให้กับทางท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ สั่งซื้อมาโดยตรงกับพี่สุรินทร์เลยสำหรับท่านที่ติดตามโครงการของเราอยู่นะครับ แล้วก็อยากได้สินค้าประเภทอ่าการเกษตรที่เราก็ดูแลในรูปแบบความปลอดภัยให้กับทางท่านผู้ชมที่รับประทานด้วย ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมมากนะครับ เดี๋ยวเราอ่ามาติดตามชมอ่าโครงการของเราที่เป็นเป็นอ่าเดี๋ยวจะเดินไปดูไอ้ตัว มะเขือ กลมนิดหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงมาพี่เดินไปเลยครับแป๊บหนึ่ง
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือ
นี่เลย
เจ้าพระยาแล้ว
อ๋อนี่ครับ เนี่ยลูกใหญ่ๆประมาณนี้เนาะ
นี่นี่ดูลูกดูลูก เนี่ยดู ดูถ่ายซูมตรงนี้ฮะนี่ก็จะเป็นพวกมะเขือเจ้าพระยา
นี่นี่ครับ อ๋อมะเขือเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
ครับลองลูกลง
อันนี้เราเก็บเกี่ยวได้สักประมาณ กี่กี่เดือนนะครับ หลังจากมันออกลูกอะ
เก็บเกี่ยวประมาณสี่เดือนครับหลังจากนี้
อ๋อ ครับผมก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ มีมะเขือ
มะเขือยาวครับมะเขือเขียวยาว
มะเขือยาว อ่ากับมะเขือเจ้าพระยานะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ ติดตามชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ผมให้นะครับ ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าพลาดนะครับ ขอบคุณทางด้านพี่สุรินทร์มากวันนี้ที่มาประชาสัมพันธ์สินค้าทางด้านการเกษตรให้เราด้วย
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรื่องราวเลย มะเขือ